โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ซาเฟียไปแล้วเนี่ย มีเขินเพื่อนไหมทำไมอ่ะ
แล้วเกลไม่ได้อยู่กับพี่ๆหรอไม่ได้เล่นงานร้านหรืออะไรหรอ
ก็ไม่เห็นมีใครชวนน้องเนวเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะเหงาอะนะ
อ่ะแล้วพี่ไม่งานร้านเหรอคะ
พี่งานมาทั้งวันแล้วครับ
เหนื่อยไหมคะมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อืมวันนี้มาช่วง6 โมงครับ
แม่งปิดประตูเหมือนโกรธใครอ่ะ
อะไรนะคะ พี่แทนพูดอะไรนะเมื่อกี้
ก็เกลถามไม่ใช่หรอว่าพี่มากี่โมง
ใช่พี่มากี่โมงคะ
พี่ก็บอกว่าพี่มาช่วง6 โมง
มาไวจัง
เกลกล้องถูกต้อง คนซื้อ
งานร้าน
ไม่จริงพี่จะไปแล้วด้วยพี่คิดว่าเกลจะไม่มา
ใช่เหรอคะ
ใช่
เอ้ยอร่อยไหมล่ะพี่คิม
น้องเนวต้องมาอยู่แล้ว
ก็เห็นวันนั้นบอกว่าไม่แน่ใจไม่ใช่หรอ
ก็ยังไม่แน่ใจแต่ ให้ทำไงได้
ทำไมครับมีธุระในประเทศหรอ
ก็มันอยากเจอนี่นา
อยากเจออะไรครับพี่ๆในแก๊ง
อยากเจอใช่ค่ะอยากเจอพี่ๆในแดง อร่อยไหมคะ พี่ๆในแก๊งเนี่ย พี่คนเนี้ย เนี่ย
นี่คนไหนนะครับ
นี่ไงพี่คนนี้เนี่ย
นี่พี่คิมอะไรของมันเนี่ย ไอพี่เพมาอีกแกไหนบอกไปนอนวะ
พี่คิมมาหาใครอ่ะ หาพี่คิม
แม่งเคี้ยว เคี้ยวเมื่อไหร่จะเสร็จวะน่ะ พี่พุดดิ้งส้มตำมายังอ่ะ เขากินอะไรยัง ยังเหม็นพี่ซาเฟียอยู่ปะ ไม่ใช่หนูไอ้นี่ไปแล้วหนู เคลียร์ไอ้นี่ไปแล้วให้มันลงไปในถังแล้วเมื่อกี้
พี่คิมกินเสร็จเรียกด้วยนะคะ พี่คิมเคี้ยวอย่างเดียวไม่กลืนเลยเหรอคะ
พี่พุดดิ้งช่วยหนูหน่อยพี่คิมแม่งเคี้ยวอยู่อย่างนั้นน่ะ
พี่เคี้ยวหนังยางเหรอ
ร้านไม้พี่ร้านไม้
พี่เขาไหวไหมคะเนี่ย
ไม่รู้พี่ปวดหัว
พี่เวลา ปวดหัวเหรอคะ
ใช่ครับอยู่ดีๆไข้ก็ขึ้นอีกแล้ว
ฮะ
แบ่งมาอีกแล้ว
เป็นอะไรทำไมไข้ขึ้นคะ
อะไรนะครับ
ใครมาคะ
เพื่อนเพื่อนพี่มาครับ
เออ
มาอีกแล้ว
นัดกันมาป้าถามจริง
พี่บ้าน
ฮะ
เขาเขาไป
เอ้ยร้านเต็มไหมเนี่ย
ขาดหนึ่งพี่ขาดหนึ่ง
ไปนะคะ
ร้านไหน
เขาไปแล้วใช่ไหมครับ
เขาน่าจะไปแล้วไปเล่นร้าน พี่ได้ร้านบ้างไหมคะวันเนี่ย
ก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่แกงเยอะอะ
แดงเยอะเหรอ
ใช่ครับแกงมาเล่นเยอะ
แต่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้อยู่ครับ
ดีแล้วค่ะ
โอเคโอเคลองไปนะ
ไปไลฟ์สด
มันลงมาตกข้างล่าง
แล้วที่บอกปวดหัวเมื่อกี้ ยังปวดอยู่ไหมคะ
เริ่มดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าถ้าเขากลับมาพี่คงจะปวดหนักกว่าเดิม
ไม่ได้เป็นเพราะหนูใช่ไหมคะ
จะเป็นเพราะหนูได้ไงครับหนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ก็ แบบ อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้เผื่อพี่ปวดหัวไงคะ
ไม่นะครับอยู่กับเกลไม่เคยปวดหัว
อยากอยู่ไหมคะ
ตอบสิ
แล้วเกลอยากอยู่ไหมครับ
ตอบ
หนูถามพี่นะ
ถามก่อนต้องตอบก่อนนะครับ
ทำไมวะ ทำไม
เฮ้ย
ทำไม ทำไม ฮะ โอ้ อยู่โน่นแล้วก็ยังได้ยินเสียงนะคะ
อะไรครับ
อยู่ที่โน่นแล้วยังได้ยินเสียงอยู่อีกค่ะ
เสียงอะไรครับเสียงจับใจเหรอ
ใช่